สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ เขามีอะไรอยากบอกคุณในวันนี้ คนที่คุณนึกถึงเขา เขามีอะไรอยากบอกคุณในวันนี้ เขาอยากบอกคุณว่า ฉุนเฉียว เขาโกรธ ความโกรธ ความไม่เข้าใจกัน ทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้ง มีอุปสรรคปัญหา กลยุทธ์ แล้วเหมือนกลยุทธ์เขาหาวิธี เนี่ยที่ที่ปัญหาทุกอย่างเกิดขึ้น แก้ไข ด้วยกลยุทธ์วิธีที่แยบคายแยบยลหาวิธีแก้ไข เหมือนแบบชาญฉลาด สองจิตสองใจ อสังหาริมทรัพย์ ทรัพย์สินเงินทอง หลักฐานบ้านช่องนะคะ ที่ดินความสุข ผลิดอกออกผลผลผลิต ความสำเร็จสมหวังได้ดังที่คิด ดังที่เขาต้องการที่จะให้เกิดขึ้น เขาหวัง คิดหวังตั้งใจ คุณกับเขาเป็นคู่มีความสุข มีอสังหาริมทรัพย์ มีบ้าน มีรถ มีที่ดิน อยู่อย่างมีความสุข ความสำเร็จสมหวัง ผลิดอกออกผล เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า สมหวังที่คิดที่ต้องการ ที่เขาปรารถนา ฉุนเฉียว แล้วเขาอยากบอกคุณว่าสถานการณ์เนี่ยเขาหรือว่าคุณสองจิตสองใจ ความคิดความวิตกกังวลของเขา ไม่รับฟัง ฉุนเฉียว ดูดูคุณกับเขาจะไม่เข้าใจ เขาจะพูดถึงเรื่องความไม่เข้าใจ แล้วเขาว่าคุณสองจิตสองใจ เขาก็คิดเลือกตัดสินใจทำอะไรไม่ได้ กับดัก ผจญภัย แต่เขาก็มุ่งมั่น ต่อสู้พร้อมที่จะผจญภัยไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ไปถึงเป้าหมายที่เขาคิดที่เขาวางไว้เนี่ยค่ะ เขาพร้อมที่จะสู้แม้จะมีอุปสรรคติดอุปสรรคปัญหา คู่กับไพ่กลยุทธ์หาวิธีทางออกจากอุปสรรคปัญหาให้ได้ ความมั่นใจพร้อมที่จะผจญภัย ฝัน เพ้อฝันความหวังปรารถนาของเขา มีคุณเป็นคู่ มีความสุข มีทรัพย์สินเงินทอง เก็บออม เขาจะเก็บออมทรัพย์สินเงินทอง ผลิดอกออกผล เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าได้ดังที่คิดที่ต้องการ สมาธิ เพื่อไปสู่เป้าหมาย ได้ดังที่คิดที่ต้องการ เขามีเป้าหมายนะคะ ความนิ่งมีพลังต่อสู้ ไม่ยอมแพ้ พร้อมที่จะผจญ แล้วเขาจะพูดถึงความฉุนเฉียว ความไม่เข้าใจกัน ไม่รับฟัง การไม่เข้าใจระหว่างคุณกับเขา ไม่เข้าใจกันนะคะ ไม่อยากได้ยิน ไม่อยากได้ฟัง ความฉุนเฉียวกัน ทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้ง เป็นอุปสรรคปัญหา ติดกับดักความทุกข์ความวิตกกังวล แต่เขาหาวิธีแก้ไขได้ เขาพูดถึงเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง บ้านความเป็นอยู่เก็บออม เพื่อสมหวังปรารถนาได้ดังที่คิดที่ต้องการ จะให้เกิดขึ้น ให้ได้ดังที่เขาปรารถนา แต่ที่เกิดขึ้นไม่อยากรับฟังไม่อยากได้ยินสิ่งที่พูด ทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้ง ความนิ่งนะคะ สมาธิต้องการความนิ่งความสงบความร่มเย็น จิตใจร่างกายความสุข และพร้อมที่จะผจญ ผจญกับอุปสรรคปัญหาไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเพื่อความสุขเพื่อความสำเร็จสมหวัง แล้วไพ่ผจญภัยคู่กับไพ่สองจิตสองใจ และ แล้วเขาคิดไม่ตกกังวลว่าคุณกับเขา จะเป็นอย่างไรคิดนะคะสองจิตสองใจได้ดังที่ คิดที่หวัง เขาอยากบอกคุณในวันนี้ เรื่องทรัพย์สินเงินทองความประสบผลสำเร็จ ความหวังฝันที่จะเป็นคู่มีความสุขนะคะ เก็บออม อยู่ด้วยกันไปจนแก่จนเฒ่า มีทรัพย์สินเงินทอง สมบัติความสุขนะคะ ผลผลิตผลิดอกออกผลเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า สมหวัง แล้วเขาอยากบอกว่าค่ะ ใบแรกมาความฉุนเฉียวคู่กับไพ่ไม่รับฟัง ไม่อยากได้ยิน ไม่ต้องการการทะเลาะเบาะแว้ง ไม่ชอบ ไม่เอา นะคะ ต้องการความนิ่งสงบ มีสมาธิมุ่งมั่น แต่ถึงมีปัญหากับดัก อุปสรรคปัญหามากมาย เขาก็ไม่ยอมแพ้เนี่ย มีกลยุทธ์วิธีที่จะหาทางออก แก้ไขปัญหาได้ เขาอยากบอกคุณ เขามีอะไรอยากบอกคุณในวันนี้ คนที่คุณนึกถึงเขา เขาอยากบอกคุณว่า พูดไม่ออก นิ่ง ความนิ่ง คิด พูดไม่ออกบอกไม่ได้ หลุดลอย เขา เขาจะเสียใจมาก ถ้าคุณหลุดลอยไปจากเขา แล้วถ้าเขาไม่สามารถรักษาคุณไว้ได้ เขาทุกข์ คุณเติมเต็ม คุณเติมเต็มชีวิตเขา มีคุณดูแลห่วงใยเอาใจใส่ เขามีความสุข ต้องการความรัก ความใกล้ชิด ความเนี่ยค่ะ จากคุณมันเติมเต็ม ใจอ่อน เขาโกรธคุณไม่นาน โมโหไม่นาน ใจอ่อน ให้อภัย ทาสเธอ เขาเป็นทาสคุณ เขารักคุณ ยอมคุณทุกอย่าง ยอมอย่างไม่มีเงื่อนไข แต่เขานิ่ง ความนิ่ง เขาไม่พูด หรือเขาไม่ต้องการการพูดเนี่ยค่ะ การทะเลาะเบาะแว้ง ความนิ่ง ความสงบ เขารู้ทุกอย่าง แต่เขาไม่พูด เขาเข้าใจ โลกนี้มีแค่เรา เขาอยากให้เนี่ยมีคุณกับเขา มีความสุขหัวใจสองดวง โลกนี้มีแค่คุณกับเขา ไม่มีอุปสรรคปัญหา มีความสุขอยู่ด้วยกัน เขารักคุณ เขานิ่ง แต่เขาก็กลัวคุณจะสูญเสียคุณไป เขาจะเสียใจมากนะคะ ถ้าคุณหลุดลอยไป ไม่สามารถรักษาคุณไว้ได้ เขาจะทุกข์วิตกกังวล เขายอม เขาโกรธคุณก็ไม่นาน คุณเติมเต็มหัวใจเขาชีวิตเขาน่ะ มีคุณหัวใจโลกนี้มีแค่คุณกับเขา เขามีอะไรอยากบอกคุณในวันนี้ เขาอยากบอกอะไรคุณอีกค่ะ อยากบอกคุณว่า แสดงให้คุณเห็น เขาจะทำให้คุณเห็น ให้คุณ ให้คุณรู้ว่าเขาทำได้นะคะ ว่าเขา ว่าอยากให้คุณเลือกเขา เขาจะแสดงให้คุณเห็นว่าเขารักคุณ แล้วเขาอยากให้คุณเลือกเขา นี่เขาคิด สิบแปด บวก เข้ามาเกี่ยวข้อง ฉัน กลัวเกินกว่าจะพูดคุยกับคุณ เขาคิดถึงคุณคิดแต่เขาไม่พูดกลัวที่ที่จะพูด ฉันกำลังมาเชื่อสิ เขารักคุณ จะมาหาคุณอยู่ใกล้คุณ เขาว่าเขารักคุณค่ะ ให้คุณเชื่อเขา แต่เขากลัวเกินกว่าที่จะพูดคุยกับคุณ ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลา แล้วเขาจะแสดงให้คุณเห็น แต่ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลา อะไร รักฉัน แล้วเขาอยากให้คุณเลือกเขา อยากให้คุณรักเขา ฉันรักคุณอย่างแน่นอน เขารักคุณ ฉันคิดว่าเราควรจะหยุดลง ดูเขา เขารักคุณ แต่เขาว่าควรจะหยุดลง เพราะเขากลัวเกินกว่าที่จะพูดคุยกับคุณ ทำให้เขาวิตกกังวล คุณรู้อยู่แล้ว คุณเข้าใจอยู่แล้ว แล้วว่าคุณรู้ ความสุขคือสิ่งสำคัญของเขา ตัวเขา ให้ฉันกอดคุณ ความสุขที่อยู่ใกล้คุณ มีคุณอยู่ใกล้ๆนะคะ ได้รักคุณ อยากให้คุณเลือกเขา คุณคือความสุขของเขา เขาอยากกอดคุณ เขามีอะไรอยากบอกคุณอีกค่ะ เขาอยากบอกคุณว่า ฉันกำ ฉันกำลังจะเป็นคนที่ดีขึ้น เขาจะปรับตัวเขาดีขึ้น ให้ดีขึ้น ทำตัวดีขึ้นกับคุณ เขาว่าเขาเล่นบทสนทนาของคุณกับเขาซ้ำไปซ้ำมา คิดถึงคำพูด คุณเคยพูดเคยคุย คิดถึงคุณ ฉันหวังว่าฉันจะสามารถแบ่งปันข่าวดีกับคุณ แบ่งปันสิ่งที่ดีๆ ความสุข ความสมหวัง เขาจะสามารถแบ่งปันทำให้คุณมีความสุข เพราะเขาเนี่ยจะทำตัวดีขึ้น แบ่งปันความสุขสิ่งดีๆให้คุณ ฉันไม่สามารถให้คุณเข้าใกล้ฉันได้ ดูเขาคิดถึงคุณ รักคุณ แต่เขาไม่สามารถให้คุณเข้าใกล้หรือพูดคุยกับคุณได้ บอกความรู้สึกที่มีกับคุณมากมาย จนไม่สามารถให้คุณเข้าใกล้ได้ เขาคิดมาก คิดเกิน ฉันสูญเสียตัวเองไปชั่วขณะหนึ่ง เขาจะสูญเสียตัวเขาเองไปชั่วขณะหนึ่งเมื่อคุณอยู่ใกล้เขา เขาก็เลยไม่สามารถให้คุณเข้าใกล้ได้ เขาจะสูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง เราจะอยู่ด้วยกันอีกครั้ง เราจะอยู่ด้วยกัน แล้วเขาจะทำตัวดีขึ้น ฉันรู้ว่าฉันเบี่ยงเบนความสนใจจากคุณ แต่เขาก็คิดถึงคุณ คิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมาระหว่างคุณกับเขา เขาไม่ว่าง เขาต้องการคุณ หัวใจเขาไม่ว่าง แล้วเขาต้องการคุณ คิดถึงคุณ อยากมีคุณอยู่ใกล้ๆ ฉันหวังว่าคุณจะยกโทษให้ฉัน ที่เขาทำผิดไป เนี่ย ที่เขาสูญเสียตัวความเป็นตัวของตัวเองเมื่ออยู่ใกล้คุณ เขาไม่สามารถให้คุณอยู่ใกล้ได้ ที่เขาทำผิดไปอ่ะ เขาว่าคุณจะยกโทษให้เขา หวังว่าคุณจะยกโทษให้ที่เขาผิดไป เขาว่าฉันทิ้งคุณก่อนที่คุณจะจากไป เขากลัวคุณจากไป ฉันอยากเป็นมากกว่านี้ เป็นมากกว่าเพื่อน ค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมาและขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ